พี่แม่ะามาทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยดูชมเขาทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่ชมค่ะวันล คือวันนั้นที่คุยกับพี่แบร์หนูคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ uh huh. แล้วพี่แบร์น่าจะแปลในทางที่ที่แบบมันแบบมันก็แบบคอนเท็กซ์มันเปลี่ยนนิดหน่อยหนู uh huh. ไม่ได้ใช้คำว่าหลงนะคะ uh huh. I was just like I was so surprised like w บ uh huh. ใช้ค a w ว่า like I was like like whoa like it was like a moment in the character ่ะ uh huh. <laughs> พี่แบร์ฮะ <laughs> ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย uh huh. แล้วก็คุยกับพี่แย่แล้วค่ะว่าแบบเฮ้ยถ้าอยู่จะแบบไปแบบไปพูดใ like น conversation ที่เราคุยกันนะช่วยแปลให้มันถูกหน่อยได้ไหมแสดงว่าตอนตอนนั้นพี่แย่เขายังไม่เก็ความหมายเราคือหนูจริงจริงก็ขอยืนยันคำเดิมค่ะว่าณนะตอนที่ถ่ายละครเรื่องนั้นอ่ะ <c oughs> รู้สึกว่าพี่โอ๊ตบอกมากๆจริงๆค่ะ <c oughs> อันนี้พูดจากใจแล้วก็ตอนที่เล่นละครคือ in character รู้สึกว่าแบบลองมาลุ้ว้าว อะไรอย่างเงี้ยค่ะโมเมนต์นั้นคือพี่โอหล่อมากเลยใช่นะโมเมนต์ตอนที่ตอนที่ถ่ายละครอยู่อินคาแรคเตอร์รู้สึกว่าหล่อจริงๆริงพี่แบร์ไปใช้คําว่าเขาใช้ว่าอะไรนะคะหลงนะคะเออหลงไม่ได้ใช้คํานี้นะอันนี้เขาแบบหล่เขาไม่โอเคที่เราแบบไปชมคนอื่นไม่รู้ไปถามเขาเองว่าแต่ว่าก็แอบเกรงใจพี่โอแล้วก็แอบเกรงใจแบบแบบแฟนพี่โอด้วยว่าแบบเหมือนมาไปทําให

ค่ะก็หลอกคนละสไตล์จริงๆทุกคนหลอกคนละสไตล์จริงๆเลย every single person ไม่มีคนไหนที่หลอสํำกัญอ่ะ <ขอ S 2> แล้วในสายตายากพี่แบร์หลออยังไงเขาหนูจริงอันนี้ไม่ได้พูดเอาใจนะ <c oughs> แต่ว่าพี่แบร์เขาหล่อจากข้างในเ้าก็เ้าก็หน้าตาทุกอย่างเป็นแบบเป็นศูนย์หมดเลยเมื่อได้รู้จักเขาจากข้างในอะค่ะได้พูดอย่างเงี้ยเขาใช่ไหม บอกเขาทุกวันเลยแต่เขายังไปแปลความหมายแล้วผิดอีกโนอาจ่ายนี้คือเขาก็ไม่เคยบอกสื่ออะไรอย่างนี้เหมือนกันโน้ว่าแบบว่าย่าเคยพูดกับประโยคนี้กับเขาเหมือนเขาไม่ปลดทุกอะหรือที่แบอยากแกล้งเราหรือเปล่าหนูว่าเขาพูดตลกเฉยๆค่ะก็เลยก็คุยกันที่แบวก็บอกว่าเขาพูดตลกเฉยๆเหมือนแบบว่าแบบเหมือนเหมือนแบบ อยากให้แฟนแบบ,แบ,บสนใจอะไรพูดตลกเฉยเฉยแล้วตอนที่เราเล่นกับพี่แบรเรารู้สึกเหมือนตอนที่เล่นกับยูโอหหนูว่าด้วยด้วยเนื้อเรื่องอะค่ะมันต่างกันแบบต่างกันเยอะมากๆมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบเป็นแบบเด็กสาวคนนึงที่หลงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคำว่าหลงมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ี่แบร์เขาชม,ามย่าไปไงบ้างครับจำได้เลยว่าว่าพี่แบร์บอกว่าตอนที่เจอกันครั้งแรกอะไม่ได้รู้สึกว่าแบบ w e l l love it first sight ใช่แต่ว่ามาเหมือนมาเหมือนรูสต่ตอนหลังเขาน่าจะคิดว่าหนูสวยจากข้างในเหมือนกันอทำไมคิดว่าอย่างนั้นล่ะลุงเพราะเขาไม่พูดกับเราหรือยังไงเขาพูดแต่ว่าถ้าเราจะอยู่กันได้ถึงเกือบจะสิบสองปีเขาก็ต้องคิดว่าหนูสวยจากข้างในด้วยค่ะ ไม่ค่ะชมได้ค่ะมีเชื่อว่าในใน l l t t o o s s i p p อันนึงเราต้องเราต้องพูดกันได้ว่าแบบเรารู้สึ like, oh, ออกอะไรเออ this person's i good looking อะไรเออมีเรื่อปกติอเนาะมันไม่ได้เป็นซีเรีสอะไรแล้วบอกเขาเขาไม่ว่าแบบเขาแบบชมนางเอกคนไหนสวยนอกจากเราเขาก็ชมนะเขาก็ชมทุกคนเลยค่ะว่าแบบแบบทุกคนมีความพิเศษในในแบบของเขา นู้นูเห็นด้วยข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า1 9านฟอลโลเวอร์อย่าลืมติดตามคลิปดีดีสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น f a c e b o o k t w i t t e r i n s t a g r a กร YouTube และ Tik t o k ค่ะและตอนนี้นะคะแฟนเพจ a c e b o o k สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ